เป็นไงคะพี่มีนจบอย่างเป็นทางการแล้ว
ร้อนครับ ผมว่าตอนผมเรียนผมก็ร้อนแรงประมาณนึงแล้วนะ แต่พอเรียนจบในวันนี้ร้อนแรงมาก <laughs> บรรยากาศวันนี้คือ ร้อนใช่ไหมทุกคนร้อนนะ ร้อนนะ ครับผมก็เนี่ยแหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะได้มาร่วมฉลองวันที่สำเร็จการศึกษาร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนๆทุกๆคนนะครับรวมถึงนักข่าวด้วยวันนี้มากันเต็มเลยขอบคุณทุกคนมากครับที่มาวันนี้
เป็นไงคะกับการที่แบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยของเรา
ก็เหนื่อยตอนแรกบอกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เหนื่อยใช่ไหมแต่สุดท้ายพอมาทำงานอย่างเดียวก็เหนื่อยเหมือนเดิมอะ <laughs> เอาเป็นว่าก็สุดท้ายเราว่ามันก็ต้องอยู่ที่การที่เราแบ่งเวลาแล้วก็อยู่ที่เรา manage เรื่องของการทำงานแหละสุดท้ายพอถึงไม่ได้เรียนก็ทำงานหนักอยู่ดีฮะ
plan ต่อจากนี้ล่ะคะ
อะไรนะฮะ
plan ต่อจาก
แผนต่อจากนี้ ถ่ายรูปวันนี้ฮะเต็มที่ <laughs> แผนต่อจากนี้หลังจากนี้ก็คงทำงานแหละตั้งใจทำงานก่อนแล้วก็มีคน ถามเรื่องเรียนต่อนะอย่าไปถามให้แม่ผมได้ยินนะฮะเดี๋ยวแม่ผมให้ไล่ให้ไปเรียนต่อนะครับขอตั้งใจทำงานก่อน
ยังไม่มีแผนเรียนต่อ
ยังไม่มียังไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไรอะไรเงี้ยตอนเราเลือกเรียนเราคงอยากเรียนวิชาที่เราสนใจจริงๆอ่ะคงไม่ได้ซีเรียสเรื่องใบปริญญามากเท่าไหร่ปริญญาตรีก็โอเคแล้วตอนนี้ฮะ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองวันนี้เหรอครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีเลยอ่ะมีแต่คนเอาของมาให้ขอบคุณทุกคนนะฮะวันนี้มีของมาแลกกลับด้วยเป็นแบบสติกเกอร์ของเราอันเล็กๆเดี๋ยวมีแจกทุกคนใครยังไม่ได้ เราบอกเราได้ฮะ
ครอบครัวให้
โทษนะคนนั้นกระซิบอะไรกันนะมุบมิบมุบมิบ
ครอบครัวให้อะไรเป็นของขวัญ
อะไรนะ
ครอบครัวให้อะไรเป็น
ขวัญจากครอบครัว
ครอบครัวเหรอ ให้คำยินดีนะเป็นของขวัญไหมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็มาแล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกันต่อส่วนใหญ่ที่บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้มากกว่าก็แบบมาเจอกันถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็นัดกันกินข้าวอะไรเงี้ยไม่ได้มีของขวัญอะไรเป็นพิเศษครับ นี่ก็หนึ่ง
จะไปถ่ายรูปที่ไหนเป็นพิเศษอีกไหมแต่เพราะว่าชุดหล่อวันนี้
ชุดหล่ออย่างนี้อยู่แค่ที่นี่แหละครับออกไปจากนี้ไม่ไหวแล้วตอนแรกมีคนชวนไปท่าพระจันทร์วันหลังแล้วกันครับ ไม่ไหวเนาะร้อน
แล้วที่เราเลือกเรียนคณะนี้อย่างเงี้ยเราจะเอาไปใช้ในอะไรในอนาคตของเรา
อะไรนะ
ที่จบทางเนี้ย
จบคณะเนี้ยเรา
อ๋อก็
คิดว่าจะได้นำไปใช้
จริงๆมีนก็ถ้านับว่าจบตรงสายไหมก็ค่อนข้างตรงประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่าเราก็เรียนเบื้องหลังนี่แหละแล้วเราก็ทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้วมันก็ได้ใช้ควบคู่กันมาตลอดตั้งแต่ตอนเรียนแล้วล่ะครับ
แล้วตอนนี้จะทำ
เราอาจจะถามอะไรไหมเราจะถามคนแรกอ่ะ
ค่ะใช่เราจะถามว่าเราเบื้องหลังตอนนี้มีแผนจะทำอะไรบ้างคะ
อ่า
งานเบื้องหลังเหรอ
ใช่
งานเบื้องหลังตอนนี้มีแบบโปรเจกต์ลับอยู่ซ่อนอยู่เดี๋ยวต้องรอสักหน่อยตอนนี้ไปช่วยพี่นุ๊กทำ Remember Me อยู่ครับ
ไม่ spoil หน่อยเหรอ
แล้ว spoil ไม่ได้จริงๆถ้าใครเห็นแล้วก็เห็นหัวน้ำหนามไปก่อน <laughs> ส่วนโปรเจกต์ของมีนเองจริงๆมีโปรเจกต์ลับที่ซุ่มอยู่มาประมาณสัก ครึ่งปีได้ละ
แล้วอย่างนี้งานเยอะทำยังไงแบ่งเวลาอะไรยังไงบ้างแน่นมากเลย
ตอนนี้แน่นเลยถ่าย 3เรื่อง จันทร์อังคารพุธเรื่องนึงแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีก2เรื่องแต่ว่าก็ เดือนหน้าน่าจะหนักครับเดือนนี้ก็สบายอยู่เดือนนี้มีเวลาพักผ่อนอีกนิดหน่อย
ให้มีจบแล้ว
ได้งั้นฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานให้หน่อยค่ะ
ครับ ได้ฮะก็ ฝากขอบคุณทุกๆคนที่มาวันนี้นะครับผมดีใจมากๆที่มาร่วมยินดีกับมีนนะพยายามเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ทั่วถึงที่สุดแล้วกันอยากให้บรรยากาศการศึกษาจบการศึกษาของมีนมันสบายแล้วก็รู้สึกเหมือนการมาหาน้องมาหาพี่คนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานของมีนต่อๆไปด้วยเดี๋ยวมีภาพยนตร์ร้านของเก่าครับผมต้นเดือนหน้าวันที่2นี้นะครับผมแล้วก็มีละคร3เรื่อง ไล่ก่อนนะซุปตา50ถ่ายอยู่มีกรงดอกสร้อยเพิ่งประกาศแง้มๆมายังบอกอะไรมากไม่ได้นะแล้วก็มีจนกว่าเราจะได้รักกันนะครับผมก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้ว กลางเดือนนี้มั้งกลางต้นเดือนหน้าน่าจะเปิดแล้วแหละครับผม
ซีรีส์เราหน่อย
มีซีรีส์ Remember Me ด้วยเดี๋ยวเขาไม่พอใจนะฮะครับผม <laughs> ฝากด้วยครับฝากงานของมีนทุกๆงานด้วยครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณครับ
ค่ะ